ที่ตาขัดตอน
เหลือง
เออเราแนะนำ เราเราก็ทดลอง เรานับอะไรไปบางอย่างที่มันที่
ไม่ใบ ใบใบบัว ที่มันติด
มาญาติพี่น้องมาเลย
พ่อแม่ตัดพ่อแม่ตัด
ผมก็มี
ก็ดูคลิปคลิปหน่อยดูแลคลิปหน่อยคลิปหน่อย
ครับผมหลาน อ้อม คุณอ้อมพูดแล้วผมหลาน มันได้ได้ เราจะได้ตอบ เดี๋ยวได้เปลี่ยน ต้นน้ำจากเดี๋ยวได้สวยน้ำ ต้นน้ำ
ชุดหน้าเตรียมอะไรจ้ะ ชุดหน้าเตรียมอะไรล่ะ
เก็บหมดอ่ะ
อ่า
มันผมหน่อย
มาดูที่เจ้าทุกคนเดี๋ยวนู้น เจ้าทุกคนนะ
ผมมีหน่อย ก็ดอก ก็ดอกมันก็หน่อย ต่างทัด
ที่เขาไม่ถ่ายรูป
นี่เนาะถ่ายรูปอะโอ้จะไปทุกคนเลยก็บอกได้ นี่ดูต่างตัด มันเป็นว่า นี่มานานมานะมากี่โมงนะเนาะ
ตอนนั้นมาสักเจ็ดโมงไปเกือบแปดโมงอ่ะ
เพราะว่านี่เป็นทำ พิธี
ไปที่สิบโมง
ก็ นาคนี่
เป็นวิดีโอก็ดี
นาคก่อนกัน ของวันนี่มัน แล้วก็เออ แต่ ดูไปชุดโบสถ์นี่มันมา สิบโมง ประมาณเก้าโมงแล้วตอนนั้นไปไปกับที่เจ้า ที่เป็นทางเนี่ยนี่คือ โต๊ะพอดีเออเราเราก็เจอไปหาเพื่อน กูโตพอดี
เอาเอาบุงมาหันหาเนี่ยแต่เอาหาปรวมหา
มีมีเขาเขามาห่อเหมือนจริงเราแกะติดของห่อ มันมีสีน้ำใจ จ้า
เออตาตาเดียว
มันมันหนัก
ก็แม่น้ำมัน
ของกระเป๋าจุ่มน้ำเลย
อัน
เรามือหนัก หายสบาย
กินเลย ต้องไปตั้งกล้องต้องไปตื่น
แบบนี้
เออสามคน
ไปกับ
ห้องของกล้อง
เขาตุ่มกันเขาตุ่มกันนั่นน่ะ
เขาขวัญอาจารย์มันเอาเลยละ เขาขวัญนะอาจารย์มันเอาเนี่ย
ไปมอง เจ้าหมูนะบาน
เนาะ กูตัด
เออแล้วก็ขึ้นหลังใช่ไหม ฮะ เออ
เออไม่หมด
ผมริมริวยิ้ม ไว้ไอ ยิ้ม
หายเนาะ หายแล้ว ไม่หมดกินข้าวตรงมันไม่หมด
เออ เออไปตัดผมหลังกัน
ตักตักตัก
หมดแล้วครับ น้อมหนอมอ่ะหนอม
อืมใช่ใช่
ละละ ทฤษฎีเนาะ การการจานี่นี่เขาเลยเอาเลยเนาะ เต็มลิขสิทธิ์ ตอนนี้นั่นเรื่องนี้
นี่ ที่เรา อยู่เคย เอาไปตัก โอ้ยกินเล็บกินเล็บ โอ้ลูกกาบอกคนมือแน่คุณจะไหนนะ ใช่ แล้วเอาหมูหมู เจ็ด นั่นนั่นเออ นี่
เออ
กินหมดเลย แน่นี่สิ
ให้รถบินนี่รถบิน จะออกใจ
จริงก็แต่ละ นั่นคือ อ๋อมันสร้างกันสร้างขามดอย วิศวะเขาใหญ่ เฮ้ย ว้าว ไฮเทค แกงต้มเหมือนเออไฮเทคนี่มันมือขวา ขาวแน่เนี่ย เก่าครับ ได้เลยล่ะ
เขามีเกมมาแล้วมีเนี่ย
ไฟ นี่
เรียก รอเกา สบายดีแล้ว
รอใช่ครับ มาทำเลยครับ
สบายดี ตอนเจ็ดครับตอนเย็นครับ ยี่สิบสองครับ
ที่เขาจะทำ
เป็นบ้านเราก็ต้มเป็นบ้านเรา ทำบุญหน่อยวัน วันไหนวัน เจ้าก็ทำมาแล้วครับ ที่ก็ ครับผม ซึ่งซึ่งผม ที่ว่า เรื่องนี้เรื่องมันจะเรียกเขามันแบบว่า รุ่นตอนรุ่นตอน
เราที่มุ้ง เขาวิธีก็ที่มุ้งเนี่ย
รถแต่สี่โมงเขาต้องออกมาก่อน ได้เก็บผมใจ
กินแล้ว
มันทำ
ลุ่มน้ำไม่น้อย
ปล่อยเด้อ ฝากพ่อมา มามา มามา
มันหีไป
มาเลยมาเลยมาพอบินมาพ่อบ้านมา มา
วนวน
แต่วันนี้คนที่นี่ได้ทนความหนาว
คนร้อนก็คนร้อนรองเท้า
ลืมถอดเลยอ่ะ ถอดแล้วตีเป๊ะเลยอ่ะตีตีเป๊ะเลย
วันนี้ถอดกะทำตา
เตรียมหาคนรู้อ่ะ
เตรียมหาไว้
เตรียมหาคนรู้อ่ะ
หนาวเลย อากาศที่เย็นครับเร็ว
เอาไว้เข้าไปนะสอยจ้ะ
เออวันนี้คือหนาวเว้ย กูเจออากาศ
ก็เจอที่อันเจอหอนหอนไม่ดี
แมว
มันก็หนาวนะพี่ว่า
เออ
จำแหกทำไม
หลงมือโดนหนาว
แน่
หนาว เอาละที่ว่าข้อด่าน แดงให้ดีแล้ว แล้วแล้ว
ประเทศโมดแน่
เอาละเอาละ
กินเหรอ
เอา
หัวไปเลย
เอาละเอาละ กันว่าก่อนต้องระวังก่อนนี่นะ ได้เลยเลย
ใส่ใส่ใส่จัง
ไปช่วยพ่อหรอก
ยาง บอกเขาไปบนนะ เรื่องทุกเช้าทุกเช้า